ครับถ้าคุณสนใจวัตถุมงคลนะครับในรูปลักษณ์ท้าวพญายมนะครับ ลองมองหา ท้าวพญายม ตามภาพนี้ดูนะครับ ที่เห็นไปนะครับเป็น ภาพท้าวพญายมนะครับของวัด ไผ่เหลืองนะครับที่เพื่อนๆส่งมา หาข้อมูลเชิงลึกด้านพลังงาน วัตถุมงคลนะครับ วัตถุมงคล รูปลักษณ์ท้าวพญายมนะครับ ตามภาพนี้ มีพลังงานสูงนะครับทางด้านป้องกันภัยนะครับถ้าคุณนำสิ่งนี้ไป เดินทาง ใกล้ไกล หรือเข้าไปสถานที่ ที่คุณไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ วัตถุมงคล ตามภาพนี้ สามารถ ช่วยเหลือคุณได้ แบ่งปันความรู้เอาไว้ให้นะครับ การใช้ วัตถุมงคลนะครับ ต้องรู้ พลังเด่น ว่าเหมาะกับงานด้านไหน และต้องรู้ได้ว่า วัตถุมงคลชิ้นนั้นมีพลังอ่อน ปานกลางหรือว่าสูง เหมือนคุณขับรถยนต์นะครับ รถยนต์ที่เครื่องแรงๆ กับเครื่อง ต่ำๆการออกตัวการวิ่งเข้าหาเป้าหมาย ย่อมได้ผลลัพธ์ไม่เหมือนกันนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ